นึงครับเดี๋ยวจะอ่ารอพริตตี้แต่งตัวอยู่ เดี๋ยวเราจะไปอ่าเช็คระบบไฟให้มันโอเคก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงที่เอาจริงนี่กลัวมันตัดแล้วมันจะเสียเวลานะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ปิดเลยครับปิด power ปิดเครื่องปรุงของท่านไว้เลย เดี๋ยวจะเสียหายนะครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับบูธลุงเจียงแล้วก็ VA ครับผม
เอ่อตรงกองอำนวยการนะครับจะมีกล่องรับบริจาคนะครับ ผู้สนับสนุนอ่างานเราเป็นงานไม่มีค่าผ่านประตูนะครับ ถ้าอ่าใครจะร่วมบริจาคก็ไปหยอดในกล่องได้นะครับ คนละสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทพันหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ ช่วยๆกันเพราะว่างานเราชมฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย
มาเจ้าถิ่นมานี่ครับผม ลุงเจียง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาพี่บอล
ครับพี่บอย พี่บอยแล้วก็ทีมงาน
พี่บอย อ่า
วิชั่น
เดี๋ยวรอบต่อไปก็
วันนี้มาชุด
ทุกทีมเอาจริงนะครับ
แปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปด
เมื่อกี้แค่ปล่อยแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นสามสิบเปอร์เซ็นเท่านั้น
อ่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ตัวกลางกลางแหลมจะเป็น
ก็จะเริ่มตั้งแต่
จะเป็นรุ่น B หนึ่งสอง
ชุดแปดชุดแปดนะครับ ไล่ไป
ที่ลุงเจียงใช้
ใช่ที่ผมใช้ครับ
อ่า
แล้วก็ sub จะเป็นหน้าเปิดรุ่น 18J เนาะ
V สิบแปด Pro
ว่า V 18 Pro
V สิบแปด Pro
ครับผม
ตัวนี้ใบเท่าไหร่ครับพี่
ใบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยพร้อมดัง
อะไรนะ
พร้อมดังเลย
sub ด้วยนะ sub ด้วย
ครับด้วย
sub ด้วยราคา
โอเคปิดหมดแล้วนะครับ
ครับไปดูหน่อยได้ไหม
ถ้าโอเคแล้วก็จะดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียว
ไปดูหน่อยครับ
โอ้ นั่งเล่นเกมสบายเลยนะครับ <laughs> นอนไหนกันครับเมื่อคืน
เพิ่งมาถึงเมื่อตอนเช้าครับ
มาถึงตอนเช้า
ครับผม
เอาแล้วคืนนี้มีที่นอนยัง
มีแล้วครับ
<laughs> อ๋อลุงเยียงจัดหาให้แล้วเอาโอเคครับผมไปตรงนี้ก็มิกก็จะเป็นไมดาร์เนาะ
จัดหาให้แล้วครับ ใช่ครับ
M32R ครับ มา โอ้ มีความสามารถนะ ดึง VA มาภาคอีสานได้ <laughs> ปกติจะจะอยู่โซนภาคกลางนะพี่น้องครับผม VA นะครับ Vision Audio
ขอบคุณพี่ๆเขามาให้ครับ
อ่า พี่พี่อนุเคราะห์เนาะ
ใช่ครับผม
อ่า วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาแจมมาสนุกกัน ในเนื้อเสียงก็คิดว่าเป็นสไตล์ของ VA อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ
ก็วันนี้จะเอาให้ได้อย่างน้อยๆก็สองรอบรวม
มันก็จะ ไม่เน้นไม่เน้น หนักเหมือน
ไม่
สามรอบกับ
ภาคเรานะ
ใช่ครับไม่
รอบหนึ่งนาทีเมื่อ
จะเป็นแบบ
เน้นหนักเหมือน
กี้นะครับ
แนวฟัง
ภาคเรา
ยังไงก็ได้แน่นอน
สบาย
ใช่ออกแนวฟังสบาย ความถี่ครบฟังนุ่มๆ
ลื่นหู
ลื่นหู
อ่าลื่นหูลื่นหูลื่นหูครับมาตัว sub
อ่าผม อยู่ในช่วงนะครับ
sub เป็นอ่าสิบแปดนิ้ว
อ่าพักสักครู่เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียด
สิบแปดนิ้วครับ
สิบ
สิบ
เรื่องการ
แปดนิ้ว
แปดนิ้วไว้สี่นิ้ว
เปิดเพลงด้วยนะครับ
ไว้สี่
เรื่องการเปิดเพลง
ครับผม กี่วัตต์ครับตัวนี้
อ่าทีม
อ่าพันครับ
8คูณ8นะครับ จะใช้เวลาในการ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
อ่า demo
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
เวลา 5 นาทีนะครับ 5 นาที
อ่าเสียงกลางราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันครับ
ไม่รวม present นะครับ present ก็ไม่เกิน
ราคาเดียวกันครับ
1 นาทีนะครับต่อ 1 ทีมถ้าใคร present นานก็จะตัดเวลาถ้าเกิน
เอาเซตนี้ทั้งหมดราคารวมประมาณเท่าไหร่ครับ
1 นาทีนะครับ
เซตนี้ราคารวมเหรอ
แล้วก็
ประม ต้องคำนวณอีกที
แล้วก็เพลงที่จะมาใช้เปิด demo
ต้องต้องบวกบวกจากตรงนี้ด้วย
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ เป็นเพลงอะไรก็ได้แต่ใน
หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาตีเป็นหมื่นสองอ่ะหมื่นสอง
เวลา 5 นาที
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเอา
ทุกทีมต้องมี
เก้า
คำนวณสิ
เพลงลูกทุ่ง
ร้อย คูณแปดสองสิบหก
หรือ กันตรึมนะครับเพราะว่าเราอยู่จังหวัดสุรินทร์เป็น
อ่าสิบหก
แสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นครับเฉพาะ
ถิ่นของกันตรึมนะครับ
แสนเก้าหมื่น
ตู้
ก็อยากให้ทุกท่านเปิดกันตรึม
เฉพาะเฉพาะตู้เฉพาะตู้นะพี่น้อง พร้อมดังนะ
แต่ว่าให้ให้เปิดไม่ต่ำกว่า 30 วินะครับกันตรึมหรือลูกทุ่งนะครับ
เฉพาะตู้นี่ครับเซตนี้นะครับหนึ่งแสนอะไรนะ
แปดสองสิบหกเดี๋ยวนะ
ส่วนนอกนั้นท่านจะเปิดเพลงอะไรก็ได้
หนึ่งแสน
นี่ครับหนึ่ง
แต่
หนึ่งแสน
แสน
ว่าอ่ากันตรึมกับลูกทุ่ง
เก้าหมื่นสี่ร้อย
เออ
ต้องมีใน
ลงทุนทีเดียวจบเลยครับผม
อ่าใน
รับงานแบบ
เวลา 5 นาทีนะครับ
รับงาน organize
จะเปิดช่วงไหนก็ได้ให้แต่มีนะครับ
ข้างข้างละสองคูณสองสี่คูณสี่ได้เลยเนาะ
ไม่ใช่ว่าให้เปิด
ได้
อ่าสบายเลยครับเซตนี้นะฮะ
ตอนแรกหรือว่าจะเปิดตอนท้ายอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนนอกนั้นก็ท่านเลือกเพลงมาเองเลยครับเป็นเพลง
power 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 amp อยู่ตรงไหนครับพี่
ที่เตรียมตัวมา
เพราะว่าแอมอยู่ด้านหลังเลย
อันนี้อันนี้พี่บอยครับเจ้าของแบรนด์
และในช่วง present ก็ทุกทีมต้องแนะนำครับตัวเองมาจากไหนนะครับอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับนี่เจ้าของแบรนด์นะครับ อ๋อนี่ power อยู่ตรงนี้
แล้วก็ใช้อ่าตู้สูตรอะไรนะครับ
ผมนึกว่า power อยู่บนรถ
ใช้ลำโพงกี่นิ้ว
นี่ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
อ่าพี่บอยใช้ของอะไรครับผม
แล้วก็มีราคาพิเศษหน้างานไหมนะครับ
เอ่อ amp ที่ใช้วันนี้เป็น DHK ครับผม
แล้วก็แนะนำเป็น Facebook ตัวเองด้วยครับเพื่อพี่น้องเราที่มาดู
DHK ไหนพี่บอยอธิบายหน่อยตัวไหนใช้ใช้อะไรครับผม
อ่า
จะได้เข้าไปกดติดตามท่านนะครับท่านก็จะมี
ตัว T42 นี้เอาไว้ขับ sub ครับผม
ครับผม sub
ออเดอร์เข้ามานะครับอันนี้
ตัวละสี่ดอกครับ
อ่า ตัวละสี่ดอกเนาะ
เราอยากให้ทุกทีมทุกทีมทุกช่าง
อ่าแล้วก็ G9
แล้วก็ทุกค่ายทุกแบรนด์นะครับ
ขับ mid high ครับผม
มีออเดอร์กลับบ้านกัน
G9 ครับ mid high
channel ละสองใบครับ
เยอะๆ
channel ละสองใบนะครับผมอ่ะ
หรือว่าออเดอร์ตามมาเยอะๆนะครับหลังจากจบงาน
แล้วก็ DSP ใช้เป็น Marani MIR 480A
ครับผม
ครับผม
อืม
ระบบก็มีเท่านี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะครับผม
ครับ
พี่บอยอยู่กับวงการอ่า ตู้ลำโพงนานไหม
ผมผมก็ประมาณสามปีสี่ปีได้ครับ ประมาณนี้ครับ
เออผมได้ยินข่าวว่าพี่บอยจะอยู่ อ่า ทางด้านงานรับงาน organize มากกว่า
ใช่ผมเริ่มมาจากอ่าทำเกี่ยวกับแสงสีเสียงอยู่ครับ
ครับผม
ใช่ครับก็
แล้วเป็นไงมาไงถึงได้มาแจมกับเรื่องตู้ลำโพงครับ
ก็เริ่มต้นก็รู้จักกับพวกพี่ๆกับที่ทำเกี่ยวกับตู้กับอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าบริเวณแถวนั้นก็ทำเยอะอยู่แล้วใช่ครับนครปฐม
อ่า เยอะ เยอะอยู่แล้วเนาะ ใช่ครับผม
ครับ
ก็เลยได้เข้ามาแจมอีกแบรนด์หนึ่ง
ใช่ครับ ก็มีโอกาสก็ชอบอยู่แล้วด้วยครับ
ทำไมถึงได้ชื่อเป็น VA Vision Audio ครับ
เอ่อก็คุยกันว่าอยากให้มันดูมันเป็นเหมือนวิสัยทัศน์อย่างเงี้ยครับ วิสัยอ่าประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ใช่
โอ้
ก็เลยเรียกเป็น VA Vision Audio ครับ
แล้ว plan plan ที่จะต่อยอดยังไง มีมี plan ไหมครับพี่
ตอนนี้ก็คิดถึงตัว Array เป็นตัวใหญ่เพื่อจะรองรับคอนเสิร์ตครับ เพราะว่าผมเองผมทำเกี่ยวกับคอนเสิร์ต festival อยู่แล้วด้วย
อืม
ก็อยากจะพัฒนาตัวสองดอกให้มันได้พลังได้ dB ที่สูงกว่านี้ขึ้นไปอีกครับ
ครับ แล้วตอนนี้ตอนนี้พี่บอยเริ่มยัง
ใช่ เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเนาะ
แต่ยังไม่จบเรื่องวัสดุอุปกรณ์บางอย่าง
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผม ก็ต้องรอดูอีกนิด
รอใช่ครับ
วิจัย วิจัยไปก่อน
วิจัยอยู่ครับ ก็อยากจะให้ทันฤดูกาลคอนเสิร์ตที่จะถึงเนี่ยครับ ประมาณปลายปี
ครับผม ครับผม
ถ้าทันก็จะได้ใช้งานเลย
ครับ
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝาก FC พี่น้องชาวเครื่องเสียงไหมครับพี่บอย
อ๋อ ก็วันนี้ฝาก FC ชาวสุรินทร์นะครับ ว่ามามาชมกันได้ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่บอยมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยฮะเจ้าของแบรนด์ครับผม เป็นงานตู้ 18 นิ้วใบเล็กนะครับ แจ๋วเลยนะฮะก็เรียนเชิญมาฟังกันได้นะครับผม
ลงจอบางดำจังเลย
ครับ อ๋อ ช่างคีโมไม่ต้องถ่ายครับ
ลงจอบางดำจังเลยอ่ะ
อ่าสองคนอยู่ข้างบนเป็นช่างคีโมผมไม่ค่อยอยากถ่ายครับผมสามคนนะครับผมอ่ะโอเคนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยที่พี่บอย พี่บอลพี่หนึ่งพี่หนึ่งมาด้วยปะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งมาเดี๋ยวมาดึกๆครับมาถึงดึก
อ๋อพี่หนึ่งตามมา อ่า ก็นี่ก็มาพี่บอยกับพี่บอล
ๆ ใช่ไปไว้บ่อนครับ
โอเค ก็จัดจัดแจงเตรียมสรรหาที่พักให้แกแล้ว
เตรียมที่พักให้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมพักเรียบร้อยแล้ว
โอเค ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้มานะครับ Vision Audio ครับ ของดีจากนครปฐม
จังหวัดผมพุทธมณฑลสายห้าครับ
ก็ลุงเจียงก็เป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับ
นะ ก็ใครสนใจเสียงกลาง sub bass ก็ติดต่อที่ลุงเจียง
ติดต่อที่ผมได้ครับ
นะ
อ่าผม
ราคาก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ครับ
ต่อใบ
รายละเอียดลึกๆ สเปคลึกๆ อะไรกว่านี้ก็ส่งทักมาคุยอ่าโทรมาคุยทักมาสอบถามได้ครับ
คุยโทรคุย ทัก นะ อ่ะโอเค ตัวแทนภาคอีสานก็ลุงเจียงทั่วประเทศนี่แหละพี่น้องครับผม ติดต่อได้ที่ลุงเจียงครับผมนะนี่เบอร์โทรของลุงเจียงครับผม Facebook ก็เซนเดอร์นินแก้วครับนะเบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ สนใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์ครับของประเทศไทยนะฮะถือว่าเป็นระดับต้นๆอีกหนึ่งแบรนด์แล้วกันนะครับสำหรับ VA Vision Audio นะครับ วันนี้ก็ <laughs> สุดยอดลุงเจียงดึงพี่ๆเขามาได้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวรอฟังเสียงครับ
เดี๋ยวรอฟังเสียงจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
ใช่
เพราะเราไม่รู้ว่าจะเปิดโดนเพลงไหนลิขสิทธิ์
ครับผม
ก็ค่อยเดี๋ยวถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งอันนี้ก็คือ อ่านำเสนอ
ใช่ครับ
ให้กับลุงเจียง
ใช่ครับ
แล้วก็ VA ครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ